อะวันนี้ต้องมาดูลิลี่การละครแกล้งกลัวผีแล้วเหรอ ใช่ไงเดี๋ยวเกมมันเดี๋ยวไลฟ์มันไม่สนุกอ่ะ มันเราก็เลยต้องแบบว่า การละครสักนิดสักหน่อยกรีดพอเป็นสีสันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงสิเดี๋ยวแป๊บนึง ออกไปออกไปหนูไม่ใช่แล้วเว้ย การละครสักนิดสักหน่อย ทำไมอ่ะ มันทำไม มัน โอ้ my god ทำไม หนูเจ็บมาก เออเจ็บมากกรีดพอเป็นสีสันอะไรอย่างเงี้ย